อ่าครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีการหาคลิปบอร์ดนะครับของ โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ที่ผมใช้ oppo เอ ห้า นะครับ อาอย่างที่เราเห็นเห็นกันว่าเวลาที่เราต้องการคัดลอกสำเนานะครับ ก็บอกว่า ส่งไปที่คลิปบอร์ดแล้วนะครับ นี้เรามาดูกันว่าคลิปบอร์ดตัวเนี้ย มันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวผมจะคัดลอกคลิปบอร์ดก่อนนะครับ ก็จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยตัวเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่ามันจะ เห็นคลิปบอร์ดได้ ชัดเจนหน่อยนะครับ ก็มาที่ตัวนี้นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเห็นนะครับนี่ว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะคลิกตรงนี้เลยนะ นี่ครับคัดลอกรหัสเชิญแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับมาดูตรงนี้นี่ นะฮะ ข้อมูลถูกคัดลอกไปยังคลิปบอร์ดนะของคุณนะนะเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ เราจะไปดูกันไอ้ตรงนี้ไอ้ส่วนนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในส่วนของคลิปบอร์ด มาอยู่ตรงไหน คราวนี้เดี๋ยวพอไปตรงนั้นแล้วเนี่ยผมจะใช้เครื่องมืออย่าง อย่างเครื่องมือตัวนี้ไม่ได้นะที่ว่าจะวงวงกลมหรือว่าไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่าไอ้ไอ้ตัว จับวิดีโอไอ้ตัวเนี้ยมัน มันพอใช้เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ แป้นพิมพ์เนี่ยมันจะหายไปทุกครั้งนะผมก็จะ แนะนำว่ามันจะอยู่ตรงไหนใกล้กับอะไรนะครับนะครับอ่านะครับ ไปดูกันอ่า อันนี้ผมก็จะออกจากตัวนี้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้มันก็จะมีอยู่ทั้งอยู่เนี่ยก็คือ มันจะอยู่ในคีย์บอร์ดนะครับ ในคีย์บอร์ด ถ้าเราต้องการพิมพ์ลงพิมพ์ไลน์ไอ้ Facebook หรือว่า Messenger หรืออะไรแล้วแต่เนี่ย มันก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปแนะนำไปตรง Google นี่นะครับ เพราะว่ามันใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าสมมติว่ามาที่ตัวนี้นะครับ อ่ามาที่ตัวนี้ อันนี้ผมจะค้นหาที่อยู่เว็บไซต์ มันจะขึ้นมาเห็นไหม ตอนนี้ผมใช้ไอ้ตัวเครื่องมือวงกลมอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าใช้ตัวเนี้ย เดี๋ยวแป้นพิมพ์มันจะหายนะ ก็สังเกตดูว่า ไอ้คลิปบอร์ดมันจะอยู่ระหว่างตัว G กับฟันเฟืองเห็นมันจะเป็นคล้ายๆกับ แผ่นคลิปบอร์ดอยู่นะครับ ถ้าถ้านับถ้านับจากทาง ทางอะไรขวามือของจอนะครับ ขวามือของโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะมีรูปของ Google Chrome เนี่ย Gmail ไอ้ Google Chrome นี่นะครับ แล้วก็คลิปบอร์ด แล้วก็ฟันเฟืองครับ ก็ให้เราแตะตรงนี้เลยนะครับ ตรงคลิปบอร์ดเห็นไหมครับ คลิปบอร์ด เนี่ย ไอ้ที่ว่าผมเข้าไปคัดลอกโค้ดนี่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้เราสามารถที่จะ ส่งไอ้เจ้าคลิปบอร์ดตัวนี้ไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ เพราะว่า เราสามารถที่คัดลอกสำเนาหรือว่าอะไรพวกนี้นะ ได้เลยนะครับ พวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถจะคัดลอกสำนงสำเนาอะไรเนี่ย โดยการแตะค้างไว้นะครับ มันก็จะมี ตัวนี้สำเนาปักหมุดแล้วก็ แล้วก็ทิ้งถังขยะนะครับอ่านะครับ อ่าคราวนี้อ่า นี่ผมก็จะเนี่ยเนี่ยนะครับครับคราวนี้ การหาคลิปบอร์ดนี้เราก็ ใช้ใช้น่าจะใช้กันได้แล้วนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับไอตัวคลิปบอร์ดนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีเนี่ยเราจะต้องทำการเปิดนะครับเปิดคลิปบอร์ดก่อนนะครับเพื่อ จะต้องให้มันบันทึกคลิปบอร์ดเอาไว้นะครับก็คือถ้าเราไม่เปิดตัวเนี้ยเวลาเขาส่งคลิปบอร์ดมาแล้วในนี้เราจะหาไม่เจอนะครับเราจะหาไม่เจอนะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย เราสามารถที่จะเขาเรียกเหมือนกับ เป็นการเนี่ยปักหมุด ปักหมุดเอาไว้ก็ได้นะครับ นะครับก็คือตรึงเอาไว้นะครับตรึงเอาไว้นะครับ สำหรับใช้งานในตัวอื่นนะครับสำหรับใช้งานตัวอื่นส่งส่งไป ส่งไปนู่นส่งไปนี่หรือว่าจะเอาไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะอยู่ใน ในแป้นพิมพ์ของทุกทุกครั้งที่เราจะที่เราใช้งานครับมันเราไม่จำเป็นต้องเข้า Google ครับ มันจะอยู่ในแป้นพิมพ์เวลาที่เราพิมพ์ ไลน์ Facebook หรือว่าอะไรเนี่ยเราสามารถที่เลือกไอ้คลิปบอร์ดตัวนี้มาใช้ได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ แนะนำนะครับวิธีการ หานะครับวิธีการหาคลิปบอร์ด นะครับ สำหรับนะอันนี้ของผมมันมัน oppo นะครับ oppo อ่าแต่แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นเป็นแป้นพิมพ์ เป็นแป้นพิมพ์ของอะไรนะที่ว่าของ Google เนี่ยมันจะมีแป้นพิมพ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์มันจะเป็นรูปตัว i นะครับ ก็สามารถที่ใช้ได้เลยกดตรงรูปตัว i เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปที่คลิปบอร์ดนะเพราะว่าตัวนั้นมันจะใช้ตัว i แทนคลิปบอร์ดนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการค้นหานะครับ หรือว่าการดูคลิปบอร์ดนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนและใช้งานยังไงนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ